สามสิบแปดอ่ะ
ไอ้เหี้ย เออว่ะ ดีว่ะ พอพอฟังไหนมันชนะบ่อยๆอ่ะมันก็จะมีคนมาลงแบบนี้แหละ เพราะว่าแบบเหมือนตอนอาธรรมชนะรัวๆไหมอาธรรมแม่งมาจากไหนไม่รู้ สามสิบสี่สิบตัวไอ้เหี้ย เนี่ยพอธรรมะชนะมันก็มากันก็ดี ไม่ติด
คลิปมึงเรียกตีนนี่แหละ
เออมีใครจะมาดูไอ้เหี้ยไม่มีใครดูหรอก
<laughs>
ไอ้สัส
ดี
ไอ้เหี้ยถ้ากูกดทิปตั้งแต่วันนั้นนะโหป่านนี้เล่นคุ้มมาเนี่ยวอนี้ก็คนมาโห
บ้า เข้ามาแค่วันอาทิตย์
ไอ้เหี้ย
วันอาทิตย์ก็ไม่มาวันอาทิตย์น้อยกว่านี้อีก
ไม่วันอาทิตย์เรา
เข้ามาแค่วันอาทิตย์ไง
วันอาทิตย์เรามันมาเยอะแหละแต่ว่าเราเยอะกว่า
เดี๋ยวหลังวันอาทิตย์ก็ไม่มีคนแล้วต้องกดหรอก
เหี้ย
คุณคุณปะ
คุ้นคุ้น
นี่แหละเป็นไงล่ะเต็มเลย เต็มคาราเบลเลย
ไปกดเลยยาเหี้ยอย่าไปทำร้ายคนจะมาทำร้ายฉันทำไม
เออ
ไอ้เหี้ยมันมันดักหน้าประตูว่ะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยลืมเปิดหมู
อ่าหลบหลีกหลบหลีกอีสัตว์
ลืมเปิดหมูไอ้ส้นตีนไอ้เหี้ย
อุ้ย
อุ้ยเออเอา
เหี้ยเอาแต่
ไปสองไอ้สัตว์
อ๋ออ๋อแต่มันเลือดเย็น
ไปหวันสองไอ้สัตว์
อ๋อแต่แม่งโคตรเลือดเย็นเลยไอ้เหี้ยรถเกาะไว้แล้วไม่ตีนะหมอ
สะท้อน
อุ้ยนี่ไงเป็นไงล่ะหายสะท้อนเลย
อุ้ย
หงายหมดเลย หายยกแพง
ไปหวันนี่เหี้ยไปหวัน
ซาตานมาละ
ไอ้เหี้ยเป็นการเอาห้าหมื่นเก้าไปดิน้องแจ็ค จุกจุก
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เกมเตียนมันเกมตีหมออ่ะ
เออ แรงมาก
ตีไปก่อนไอ้เหี้ย
อ่า
ตัว
ตีก่อนให้มันได้
สะท้อน
ตัวอะไรเนี่ยลาวดาชาเหี้ยมันใส่พินแรกเกิดมาเดินดุกดิกดุกดิกในออฟเวอร์สองปะเนี่ย
แต้มก่อนเถอะ ไปเหี้ยชิบหาย อื้อหือดีนะไม่แก้
ไอ้เหี้ยเล่นๆไปเถอะเหี้ยมันยังมันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องเอาจริงหนีพูดเหมือนเท่ไอ้เหี้ยป่าหรอกจริงๆก็แพ้ไอ้เหี้ย
อุ้ยสะท้อนอีพินนั่น อุ้ยถอย
เฮ้ยไม่
นี่
หลังว่ะ
ได้ป้อมนี่หว่า
อ่ะสามหมื่นห้าไปดิน้องแจ็ค
เอาอะไรวะกูยิงแล้ว
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
กูตาย
เรามองเรามองไปทางนู้นดิแม่งฟ้าแบบฟ้าเต็มไปหมดอะฟ้ารักพ่อ
สัตว์
<laughs> เล่นกลางก็หมดเลยอ่ะ
ฟ้าเหลืองไงฟ้าเหลือง
เออ ไม่เออใช่ฟ้าเหลืองยิงแหละ
หนึ่งจุดสองกับห้าล้านไง
เออ
เฮ้ย
เล่นกลางก็หมดเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยินแบบนี้นานแล้วว่ะไม่ได้ยินเฮ้อนานแล้วว่ะ
เริ่มตายแล้วไงตอนแรกเมื่อก่อนแม่
ทำไม
เออ
ง
ไม่ได้ยินเฮ้อนานแล้วว่ะปกติ
แบบ สะกิดรักเห
ปกติจะ
ปกติ
รอ
ไม่มีเลยนะเฮ้อ
สะกิดรักเหรอ เอ้ยเหี้ยมึง
คุยเอ้ยปานมาแล้วไอ้เหี้ยเกาะพูด
ของจริงมาแต่เข้าลิงมี
อ่ะรอดชีวิตอีกส้นตีน
เอาดิ
ไอ้เหี้ยกูสะท้อนใครวะน่ะ ไอ้เหี้ยไม่รู้มันยืนอยู่ไหนวะพินอะ
โอ้โห
กูยิงเข้าไปพรึบไปอะไรเหี้ยแสงประกายแสงสีทองที่ปลายอุโมงค์ เฮ้ยสองรอบเลย ไอ้เหี้ย
ปั้นเรายังไม่แตกนะ
ข้างยากิเลยสัส
อืม
ปัก
เฮียปั้นเรายังไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่ทะลุสักที
โอ้ยสามรอบติดไอ้สัส
ไอ้มาฟุ้งแบบเนี้ย
ไม่ได้กูหน่อยจังวะ
กูยิงปั้นกูตายเหี้ยสี่รอบติดแล้วยากิเออกูไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง
โอ้ โห
เซเวอร์
กูว่า
โอ้โหเล่นกลางกันหมดเลยอะธรรมะเต้ไปหมดเลย
กูไม่ได้ยิงกูไม่ได้ยิง
ฟันอะไรยังไม่ได้เลย
กูไม่ได้ยิงใครมาสี่ชีวิตแล้วอะไอ้ท็อปเชื่อเชื่อกูไหม
ไอ้เหี้ย
จากเก้ากับเก้าสองตอนนี้มาเก้าหกแล้ว
ดูดิแซม
กูว่าถ้ากูสะท้อนอีกนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยน่า น่ากดยามากเลยอะ ยอด
อืม
ถ้าบ่อยอย่างเงี้ยน่ากดอยู่อีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยไม่กดครับผมไม่มีผมไม่มียาครับ
เออ พักผ่อนนะใครไม่มียาก็พักผ่อน
เราต้องรณรงค์กดกำจัดดิ
ก็กดก็มันมีอ่ะก็กดให้หมดไง ถ้าไม่กดมันจะหมดได้ไง
เอาไปขายเดี๋ยวก็หมด อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตีปั้นให้แตกดิสัตว์
ไอ้ไดแม่ง
แตกละ
หมายถึงปั้นใหญ่อะ
ปันปันปันเล็ก
เอาอีเหี้ยกดหัวไม่ได้อ่ะ ส้นตีน
พี่โคตรจะแมนเข้ามาพอดีเลย
ไอ้เหี้ยพินสาม
มึงยิงใครอยู่วะ
พินสามตัวเลยเหรอวะไอ้เหี้ย เมื่อกี้ที่กูโดนอ่ะสามตัวเลย หอมลาบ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 
ตีใครอยู่ก็ไม่รู้
วากิวเจอกู จี จี easy ไปเหี้ยร้อนร้อน
เมื่อเย็นแพ้นะไอ้แปงแพ้รีวิวไอ้เหี้ย
แพ้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไอ้เหี้ย
เออ ปอยโซมาแพ้สัตว์ งงเว้ย
เนี่ยมันเถอะเหี้ยเราวอลแค่ร้อย
โอ้โห
เราวอลแค่ร้อยแต้มนี่เราไม่ได้เอาเงินกิวนี่ ฝากบอกไว้นะใครแบบใครดูคลิปไอ้เหี้ยวอลกิวได้ที่หนึ่งประจำสัปดาห์จะได้เงินเอ็มนี่ เดี๋ยวหัวกิวยักยอกไอ้เหี้ยกูสะท้อนเลยไอ้สัส
เรียบร้อย
เชื่อไหมกูตายห้าตัวกูตายทั้งหมด
โอ้โห อีตัวแรงๆไม่มาตีปั้นกันเลยนะ
เออ
กูตายแปด
damage แรงๆให้
อีสัตว์
กูตายแปดตัวนี่สะท้อนไปห้าไอ้เหี้ยแม่ง
พินมาตี
มามา
เย็นหายกันหมดเลย
อืม
เพราะหน้าปานฟ้าชิบหายเลย
ไม่ได้ไม่ได้ฟาร์มไม่ได้
อุ้ย
ฟาร์มก็ตีใครไม่ตายเลย
อีเจ็ด
มันต้องถึกกว่านี้
เนี่ยกูสะท้อนอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ามึงเรียกอีเจสหาพ่อมึงไอ้เหี้ยพอกูพอมึงเรียกพวกกูต้องยิงมันนี่เหี้ย
อืม
อุ้ยอีเชี่ยอีโซเนีย
อ้าว เฮียกู
อุ้ย
กูเองปานฟ้างั้น
หมดเลยอะ โซเนียก็นั่นมาเข้ามาแบบในบ้าน
เจ๊มันฆ่าไปสิบกว่าตัวเจ๊มันฆ่าไปสิบกว่าตัวนั่นกูคนเดียวห้าหกตัวแล้วมั้งไอ้เหี้ย
โพไซดอนเข้าบ้านอะ
มันต้องเข้าไปข้างในมั่งไอ้เหี้ยไม่งั้นไก่มันจะหมอมันจะยืนฮิวกันอย่างสบายอารมณ์
โอ้ในบ้านเราเยอะอะ อุ้ยแตก
แต่บ้านดิงั้นอะ
เฮ้ยธรรมะไม่มีมิโกะปะ
มี มีปะวะ
มันไม่ออกมามันไม่ออกมาจากบ้านหรือเปล่า
ใช่ใช่ เพราะโซเนียมาลงตัวพินมันด้วยมันวิ่งพิน
อืม
หมื่นแปด
ไปท็อปลุยไฟ
เฮ้ยตอนนี้กูขึงตรงกลางอยู่ธรรมะไม่มีใครตีปั้นได้
อุ้ยเข้ามาก็ตายเลยไอ้สัตว์ ลูกธนูมาจากไหนก็ไม่รู้
โอ้โหจริง มีธนูหมด
มาดิเข้าบ้านดิเตรียมตัวเข้าบ้านดิ
ตีปั้นให้แตกก่อน
เจสว่าไงเจสตายไปดีสัตว์
อ้าวเฮียกูไปช่วยชุดด็อกโดยไม่ตั้งใจ อื้อหือ กูจะยิงไอ้ตื่นแม่งไปโดนชุดไป
ไอ้กี้มาแล้วมาแล้วไอ้กี้
เออเออยิงนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้เออบอกแล้วนิ่งๆไว้
ตีปั้นให้แตกก่อนดิเฮียปั้น ปั้นแม่งยังยืนยืนเป็นสง่าราศีอยู่เลย
อืม
เฮ้ยสะท้อนแตงหมด
บอกแล้วนิ่งๆไว้
เป็นบัฟฟ้าเลยว่ะ
เออนี่ไงเล่นฟ้าฟ้าแล้วไอ้สัตว์มา
เออ เอออย่างนี้แหละแตงหมด
อืมสะท้อนไอ้เฮีย
น้องแจ็คเหรอไอ้สัตว์
เอ้ยโคชแมนเข้าไปละ
สะท้อนไอ้เหี้ยสะท้อนร้อยสี่สัตว์ ร้อยสี่จะบอกว่าตีตายถ้าบอกว่าร้อยตีตี
อุ้ยแตก
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย
แต่ตายกูเคืองนะ เหี้ยร้อยตีแม่งตีตีเก้าพันไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าให้มัน ต้องยืนอย่าให้มันติดปั้นเรา
อื้อหือ
ไอ้เหี้ย
ปั้นเกิดตีปั้นก่อนแล้วค่อยวิ่งไปตีไก่
เดี๋ยวมันตีปั้นเรายิงคำไว้
อืมอะไรวะเมินโดนเมินหกตายไอ้สัตว์
เหี้ยกูกูกูเรียกกูว่าค้ำค้ำ ค้ำอยู่ค้ำอยู่หมายถึงมืดอะ ปั้นเกิดไอ้สัตว์
สอนหมดเลย โอ้ในบ้านว่ะโคชแมนเก็บหมอหมดเลย
ไอ้เจสวิ่งเข้ามาในบ้านไอ้เจสอะ ไอ้เจสวิ่งเข้ามาในบ้านปั้นเกิดฮัลโหลไปไหนกันหมดว่าคนเราอะฮัลโหล
โอ้ โห
กูตีอยู่เนี่ยไอ้สัตว์ตาแตกหรือไง
ไอ้เหี้ยมันกูรู้แล้วกูเห็นมึงตีแล้วแต่ว่าเรามีตั้งหลายคนไงเราตีปั้นก่อนเนี่ยเราค่อยวิ่งใส่คน มันจังหวะที่รอปั้นเกิดอะเราก็วิ่งไปตีไก่ มึงจะมายืนรออะไรกันตรงนี้ อีแพนอีแพนโหเฮีย double kill เลยว่ะยากิ
ไอสัตว์
เฮียเราสองคนมาถึงโดน double kill
ไอ้นี่
เอาหมอมาเกินหน่อยดิ
ไม่ได้คิวเลยวันเนี้ย
หมอมาเกินนะหมอมาเกินนะ
วันนี้ให้วันนี้ให้ร้อยซีชายแล้วกัน
เกิดไหน <laughs> กูเดินลุยไฟแล้วตอนเนี้ย
เดินลุยไฟอ่ะ ร้อยสี่มันออก
โอ้โหไม่ทันไม่ทันได้ลุยเลย
ร้อยสี่มันมันแอบกดยาร้อยสี่
เฮ้ยมันตีในบ้านอีกแล้วไอ้โคตรจะแมนอ่ะ
อืมสามหมื่นสี่ไป
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดมันได้วิ่งปลาไผ่จะวินวอล์กหายตัวมานะสังเกตดิ
เออ
มันชอบดีวินวอล์กเฮีย
มันเท่
แต่โทษทีกูเห็น สายตาพญาเหยี่ยวไอ้น้อง
หืมกูได้สะท้อนหมดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้โพโดนสะท้อนไข่ไปสามหมื่นมานะเมื่อกี้
ทำไมกูถือเวลสองแต่ไม่ค่อยสะท้อนเลยไอสัตว์เลยต้องถือวินวีวายที่อ่ะ
แต่ท็อปถือแต่ท็อปอะใส่วีสามห้านะสะท้อนชิบหาย
เออ
เออเวลสองเวลสองตอนนี้เวลสองแล้ว
เอา
นะฮะ
เพิ่งจะเปลี่ยนไปกี่
เหี้ยมันปีมาหมดแล้ว
ห่วย
ไอ้เหี้ยในบ้านมันตีไก่กันไม่ได้ใช่ไหม
โอ้โห ไม่ได้เลย
ถ้าพี่โป้เป็นไงในบ้าน ผลประกอบการในบ้านเป็นไง
ไม่ได้หรอก
มีตัวไปเก็บหมอกูแล้วไอสัตว์
มันมีหมัดล็อกเหรอ
มาล็อกไอแวนตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตามเข้ามาหน่อยล่างล่าง
ฮะ
ล่างล่างเออชุดด็อกเข้ามาละ
จะให้ จะให้คนยาฟูไปตีก็ตรงกลางก็ยับหมาอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยชุดด็อกก็ตาย
<laughs>
เฮ้ยในบ้านมีตัวนะ
ก็จะแมน
สองตัวลุยไอ้ลุย
เอาลูลูเซโน่ป้าบหลบหลีกไอสัตว์
ไอ้หักกระถินตาย ไอ้โพไอ้โพมาไอ้โพมาไอ้โพมาไอ้โพยิงไอ้เหี้ยเอวล้มไปเลยไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
ไม่กูมาเอาสหายเฉยๆแล้วกูไปละไอ้เหี้ยต้องมีสหายแล้วเว้ยเราต้องเล่นจริงจังนิดนึงเหี้ยต้องดูวับสหงสหายนะปกติไม่เคยดูเลย
<laughs> มาแกะไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ฮาริน
อ่ะ
สองพันเลยเหรอวะ
พอคูณสองรอบนี้กูยังไม่ได้กดยาฟูแม้แต่ครั้งเดียวไอ้เหี้ย
โคตรจะแมนมาอีกแหละ ในบ้านแม่งแอบมา
พอเรายามพอเรา
ดีเจดีเจดีเจ
พอกูกดมันก็ไม่เล่น พอกูไม่กดก็ไปแงะ
ไม่ใช่ พอยาหมดอ่ะพอยาหมดมันไม่มีใครลงเฮียแล้วเราไปกดได้ไงแล้วพอเราติดกำจัดปุ๊บไอ้เหี้ยมาลงกัน แต่ก็ช่างมันเถอะ สนุกสนุก
ลงมันต้องลงให้ตลอดไอ้เหี้ยยากูมีเป็นคลังไอ้สัส
ไม่เราวะ
เออเออเออ
เฮ้ย
อืมหน้าบันไดเต็มเลยอะ
มีเจส
เฮ้ยอย่าเพิ่งกระพริบ
<laughs> อยู่ในบ่อใช่ไหม
อีซะเออแล้วดูไม่เกิดด้วย
<laughs> บอกแล้วว่าให้ให้นี่ตลอดเกิดเกิดแล้วไอ้นี่ตลอดเลย
โอ้ยเกือบตาย เกือบตาย
ไม่งั้นจะเจออย่างนั้นแหละ
กระพริบ
เกิดแล้ววับตลอดเหรอ
ปรับตับ
เออเกิดแล้วเปลี่ยนตลอดเลย เพราะว่าเราไม่น่าจะอยู่ถึงหนึ่งนาที
อืม
โอ้นี่ไงเฮีย
ผมมาเล่นกลางกันหมดเลยวะ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรมันเลยว่ะ
กูหนีก่อน
โดนน้ำสามพันเลยว่ะวันนี้เรียกวอลคูณสองวันสุดท้าย
เหรอ เออวันนี้วันพุธนี่หว่า
อืม เอ้ยโหไอ้เหี้ย damage มันออกได้ไงวะมันโดนมิโกะล่าไปแล้วนะเมื่อกี้
โอ้ยแว้นมากูหนีกันละ
หันในแว่นหน่อยดิ
ขาดสุดดี
เออ
เอาหมอมาเกิดดิ ธรรมะแม่งทุกยุคทุกสมัยก็มีแต่นินจาของเรานี่หายไปทุกวัน
อุ้ย
โอ้โหสะท้อน
บัฟม่วงเหรอชอบเล่นบัฟม่วงเหรอวะ
แตกอีอ่ะ
โอ้โหแม่งปามีดใส่หลังเลย
แต่เดี๋ยวกูทำข้างเดี๋ยวกูทำข้างแล้ววิ่งพีชีพแหละไอ้เหี้ย
อืม
เอาตายแล้วนี่
ไก่ย่างอีโพไก่ย่างโอ้โหสามหมื่นสามอีสัตว์
มาผมยิงให้สามหมื่นสอง
เจสเหรอ
ผมยิงคืนไปสามหมื่นสองเมื่อกี้คืนให้ละ
สวย
อื้อหือ
โอ้โหใครยิงกูวะ
ใครมันมาบัฟม่วงเนี่ยอ๋อ
มีตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเออสวยแปลง
แปลงเหี้ยอะไรแปลงก็ยังยิงไม่โดนใครเลยหรือว่าโดนไปแล้ว
อ้าวเหรอไอ้เหี้ยนึกว่าโยนไปแล้วสองตัวนั้นกูนึกว่ามึงยิงไอ้สัตว์
อ๋อ ก็ยิงแหละแต่ไม่รู้ว่ามันตายหรือเปล่า
อ่า
อือหือ
ไอ้เหี้ยทำไมกูต้องมาหยุดตรงกลางเลยวะทำไมกูไม่วิ่งตรงเข้าไปในบ้านวะนี่
ไหนเข้าไปดูให้
สัตว์เอ้ย
ลุยวิ่งวิ่งลุยกองไฟยาวประมาณแปดเมตร
มันเคลียร์หมดแล้ว
ไอ้เหี้ย ไม่ไปได้แค่ห้าสิบเซนงั้นยังไม่ถึงเมตรเลยตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
ยิง
มันยิงคู่เลยอะสลาก
โอ้โหเทยังวืด
สลากกับโพไซดอนแม่งยิงคู่เลย
โอ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยสะท้อนพินโง่เนี่ย
ปรับ ไม่เอาเคาะกู
โหยิงเจ็ดพันนี่เหี้ยกระจอกจัดเลยครับ
เฮ้ยแรงมาก
หมายถึงกูเนี่ยยิงโดนเนี่ยยิงโดนได้ไงเจ็ดพันวะ
โอ้โหห้าหมื่น
damage ขึ้นที่ปั้นหรือที่คนวะเมื่อกี้
ยิงอยู่ไอแปรเอ้ยไม่ใช่อีโป้ โอ้ยเอาอีกแล้วอีพินสตีน ดาราชาดาราชาไอ้เหี้ย
โอราชา ไอ้เหี้ยมันมันมันต้องดูตอนต้นคลิปกูอ่ะกูสะท้อนไปห้าตัวติดอ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้ใครมั่ง
อืมไม่ต้องสงสัยอะ
ในดงนั้นน่ะมี ในดงนั้นมีอีเจสอีดาราชา
มีมีแพนโดด้วยนะ
มีแพน
ไอ
โอ้โห
เออ
เลย
ห้าตัวสะท้อนเดี๋ยวติดติดกันห้าตัวกูไม่รู้ว่าใครมั่งไอ้เหี้ย
เออเออเออ
ไอ้เหี้ยมัน
เนี่ยแต่มันมันหน้ามันหน้ามันมันแบบมันหน้ามากเลยอะไอแบบตีฉันที่จ้าอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
มันล็อกเรา
เออมาเดินเลยข้างหน้า
ไอ้เหี้ยมันเย้ายวนอ่ะมันเย้า
เดินข้างหน้า
ไอ้เหี้ยถอดของเงี้ยไอ้เหี้ยแบบตีฉัน
ยวนแบบ
เนี่ยเห็นปะ
ที่จ้าตีเลยอะไรเงี้ย
แม่งคือกู
เนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
นะ
กูไม่ได้ตั้งใจตีมึง
ไอ้เหี้ย
อีสัตว์เอ้ยเหรอ
หรอกไอ้เหี้ยมันโดนมันโดนเองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กูเนี่ยตั้งใจเลยแหละไอ้เหี้ยแล้วก็โดนเองเนี่ย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยมายิงพร้อมกันอีกกี่ดอก
อุ้ย โอ้โห
โอ้โหยิงพร้อมกันอีกแล้ว
วันนี้สงสัยสกิดรักกดบนทินไร้สัตว์
ใครกดมนทิน
สกิดรักไง
อ๋อ
อุ้ยสารเสพติด เจออีกตัว
นี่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 มึงมาละมึงมาละไอ้เหี้ย
อะไร คูโบต้าอีกตัวหนึ่ง
อีดาราชาไอ้สัตว์
แพ้สามพันแพ้สี่พันแต้มเลยวะโคตรขาดเลยอะ
วี
โอ้
เอาไว้
เออก็ยังดีวะเฮ้ย ขยับมาอยู่หน้าแรกได้ไงวะ
<laughs> ใหญ่เกีย